วันนี้เราจะไปชมน้ำตกแม่สนานกันนะครับ
ไม่อยาก ก็ไม่อยากวางเลย
กับเพื่อนนะครับผม คุณมิวนะครับ มิวที่แปลว่าอะไรนะ
มิวแปลว่านม
แมวอ่านั่นแหละครับ
บอกเฮ้ยไปต่อเวลานี่
คลิป
อ่านี่
คลิปคลิปก่อนเดินนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์แทนแล้วนะครับ
พอแล้วเตียวสั้นกับเตียวยาวอย่าไปเลี้ยวกว่ากันย้ำ
<laughs> ลืมไปพอได้เอาน้ำมา
อ้าวไม่กินน้ำแม่สนานด้วยไอ้อันน่ะ
น้ำดีกว่า
ดี
ได้เอาน้ำมาก่อน
บ่
<laughs> วนไปซื้อดีกว่า
หาดิเว้ย
วนไปซื้อไหมวนไปดีกว่า ลืมน้ำนะครับท่านผู้ชม <laughs> วนแวะมาซื้อน้ำนะครับ ต้องเตรียมน้ำไป เออ
พอสักเตือแล้ว
ซื้อของเรียบร้อยแล้ว
สาธุแบตมันหมดกึ่งตังแล้วไม่ใช่โคตรมันถึงโคตรมันถึงปุ่นที่มันบดได้ทายด้วย
เหลือหกสิบห้า ได้อยู่ได้อยู่ ประหยัดเอา ไปเดินทางกันต่อเลย ไปแอลแล้วก็ไปฮับเลย
ดูทางมันสิ
ถนนก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ
เกียร์สองอะไร
เกียร์สองอ่ะ
เออ ไปนิ่มๆไงเกียร์สองไง
อ่านิ่มๆ
ถ้าบ่ไหวเกียร์หนึ่งไง
อ๋อ เกียร์หนึ่งนะเพื่อน จำได้ไหมที่ขนแกมอ่ะเกียร์หนึ่ง เพราะเรานานอ่ะ ที่เอาแกมด้วยกันตอน
ไปกลางดอย
ดอยไหนวะดอยดอยเอ้ยหัวจงดวง
พยายามร่วง บอกเศร้าแกเท่าแก
บอกแล้วบอกแล้ว เอาบอกแล้วใส่เกียร์หนึ่งหัวว่างไม่ใส่หัวดอย แงน
มันยกหน้าเสยกู
ทั้ง อันนี้ก็ เลยดอยป่าไม้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ลงเขา ถนนก็ยังเหมือนเดิมนะ
ครับเร็วถึงเร็วครับจ้าถึงจ้า
โอเคตามนั่นเลยเพื่อน
ถ้าครับเร็วอาจจะไม่ได้ถึงเลยกับนี้ <laughs> สะอยู่ที่ตางให้คนนะ
หน้าหนาวอย่าหาแผลเด็ดขาด นี่คือการแต่งตัวของผมนะแล้วดูเพื่อนผมฮะเขาใส่ขาสั้นมา เขาใส่ขาสั้นมาคิดคิดอะไรไม่รู้ของเขา
ข้าม ข้ามน้ำ
ข้ามน้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นมั้ง
เออมันเลือกแหละ
นะ
ความความรวดเร็วตัวเองเพราะว่า
ปกติไม่ไม่ค่อยได้ปกติไม่ค่อยได้เจอนะ เพราะว่ายังอยู่ในค่ายอยู่นะ ยังยังไม่จบทหารนะฮะ เดี๋ยวจบ
มดเจ้ากับบัจจวนอีก บัจจวนเวลานี่อีก
นะฮะคนขับของเรา
ไปด้วยความไม่พร้อมครับวันนี้
อะไรนะ
ไปด้วยความไม่พร้อมครับวันนี้ถ้าไปด้วยพร้อมนะมอกอ่ะเอาเอาเอาอย่างไปเงี้ยกินปุ่นตัวเอง
อ่ามันก็จริงอ่ะแหละ
เอาไปได้ฟิวเองแบบเล่นน้ำเล่นอย่างส่งไฟมาหม้อเอง
ใช่เก้าอี้ก็มี
ถ้ากินไปรับตัวอันนะฮะว่านะ
เออดาวเก้าอี้โอ้ยดอกไม้
บอตก
โอ้ยัง
<laughs> บ่ใจใกล้ๆนะนี่ขับรถนี่จับจับพอเวลาแล้ว
อ่ะฮะ
จับพอเวลาแล้วอีก
ไม่ได้จับ นาฬิกาถอดไว้ไม่ได้เอามา
นี่ไง
กี่โมงจับเมื่อกี้กี่นาทีบ่ายสองยี่สิบสองไอ้สิบสองอ่ะ
ไปสิบสองเออลองไปพอรู้มั้ย
โอ้เราออกมาบ่ายสองไง
ใจเลยเอามาเมื่อกี้มันไปสองน้อยๆแล้วไอ้สองหกเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ซื้อของอ่ะเมื่อกี้
ได้เลย
มาเอาตีไปไปสองอ่ะตีรถออกมาไปสองอ่ะ
โอเค
อู้พดเหนืออุ่น
โอ้ถนนครับถึงถนนขรุขระที่ว่าต้องใช้ทักษะในการ ขับนะครับตอนนี้ ผมก็ไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเคยเอาผมลงที่ดอยน้ำว้าฝั่งนู้นนะฮะ
อืม
ตอนที่ไปเอารถใช่ไหม
เออ
<laughs> วอมล่มล่มพร้อมกันสามคันมีที่ไหน
แน่แน่ ไง
โอ
บอกไง้
ถึงห้วยแล้ว ทางก็อาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ เขาเป็นคนเจ้าถิ่นนะครับเราไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงคนนะห่วงรถเรา จะด่าจะมาด่าอะไรตรงเนี้ย
เออ ขึ้นได้เหรอ
ไปไปวะ ไปนี่ก็ อ่านตังเอาน่ะ
<laughs>
อ่านเอาน่ะหันวะแล้ว
อุ้ยยาวอุ้ยกอง โหทางโคตรโหดเลยคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังเฮ้ยตังโคตร
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้
มาได้มา
อ่า โอ้โห ไป
เปิดไปกูก็ถ่ายกันคลิปอย่างเดียวพอตังค์ให้กูเลย
อันนี้โกหัว
กูก็ขับอย่างเดียวก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว
นี่นะครับวิวบ้านผม เออถ่ายวิวฟ้านี่สวยมากเลยอะ ดูแต่วิวละลืมลืมดูทาง
เนี่ยหายำหูทางซ้ายทางขวาเนี่ย วันเนี้ยเอามาตุ้มหัวเอาเนี่ย
โอ้ เรามาถึงจุดจอดรถกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใช้เวลาเดินกี่กิโลครับเพื่อน
เดาเอานะประมาณ เจ็ดแปดโล
จะฮะ
เจ็ดแปดโล
เจ็ดแปดโล
แน่ เอ้ามันเป็นทางคดเคี้ยวนะ
<laughs> ครึ่งวันมั้งนะ ทางก็อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ แล้วแต่ไกด์เขาจะพาผมดูดิ <laughs> พาผมมาเส้นไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โห ไกด์เขาวิ่งชิวเลย ยังไงใกล้ถึงแล้วเห็นว่าแป๊บเดียว ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อน <coughs> เริ่มเหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม เดินมาสักพักเริ่มเหนื่อยแล้ว
ขึ้นมานิดเดียวครับ
<laughs> มาดูกันครับปีก่อนน้ำขุ่นมากับเพื่อนรอบนี้น้ำน่าจะใสฮะ
เสียงแล้วไปกลับ
อะ
ได้ยินเสียงแล้วไปกลับอ่ะ
ไม่ไม่เอาเสียงเอาเอาเห็นภาพด้วยดิ <laughs> เอาแต่เสียงไม่ได้
เนี่ยลงมาลง ลงทางนี้ไหม
ฮะ
ลงนี่สิ
<laughs>
เนี่ยลงมาลงทางนี้
โอ้โหพาดูทาง
ลงมาลงมาแล้ว
<laughs> มาถึงแล้วครับ โอ้ย น้ำตก แม่สนาน ตอนน้ำใส น้ำใสมากครับน้ำใส โอเคเราไปต่อกันที่ชั้นหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่ชั้นสองไปต่อกันที่ชั้นสองเลย กระโดดเลยเหรอ ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ย ขอบใจ โอ้ย นี่ฮะ มาด้วยกันมันต้องช่วยกันครับ อืม สวยไหมครับ ไปแล้ว ชั้นสองอะไปชั้นสามกันต่อเลย นี่ มาเล่นน้ำเหรอ ตอนน้ำใสอะ สวย เลย มาครับ <laughs> ท้าทายครับท้าทาย
เนี่ย
<laughs> สวยฮะ เออถ่ายถ่ายยอดน้ำตกกัน โอเค
Let's go.
มาถึงที่ จอดรถแล้วนะครับ ถ้าหากใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่อง PBFC NAN CLUB นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว โอ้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  เทพ <coughs> ไปครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไปกันเลย